ต้องบอกว่าจังหวัดสุรินทร์ไม่แผ่วจริงๆค่ะหลังจากเรื่องทุเรียนเน่าที่ว่าดังแล้วนะคะมาเจอเรื่องออมทองปังไปอีกค่ะเพราะตอนนี้นะคะมีรายงานว่าแม่ทีมได้หอบเงินหนีไปต่างประเทศแล้วปล่อยให้ลูกทีมว้าเหวซึ่งตอนนี้ค่ะมีผู้เสียหายจำนวนมากที่ร่วมออมทองตั้งแต่หลักพันถึงหลักล้านค่ะบางคนนะคะร่วมออมทองมานานถึงสามปีซึ่งตอนนี้นะคะก็มีตัวแทนรวบรวมรายชื่อกลุ่มผู้เสียหายเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า แปดสิบ คนค่ะแต่ก็มีข้อมูลบอกว่าลูกทีมที่ร่วมออมทองก็มีไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนโดยผู้ร่วมลงทุนออมทองมากสุดจำนวน หนึ่งล้านหกแสน บาทค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีผู้เสียหายบางส่วนเดินทางเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะเพื่อแจ้งความร้องทุกข์หลังจากที่ได้พากันนำเงินของตนเองนะคะไปลงทุนซื้อทองคำในราคาถูกหรือออมทองคำกับแม่ทีมใหญ่ในมูลค่าบาทละ สามหมื่นหกพัน บาทค่ะซึ่งเป็นราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดมากตอนนี้นะคะยอดประเมินความเสียหายที่มีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านเผลอๆค่ะอาจจะมากถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทก็ได้ค่ะสำหรับข่าวเรื่องการออมทองแม่ทีมหอบเงินหนีก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็มีตัวแทนเข้าแจ้งความไว้ที่กองปราบก็หลายคดีด้วยกันค่ะแต่ก็ยังมีคนเปิดวงแชร์เปิดให้ออมทองมีมาอย่างต่อเนื่องและก็ยังมีคนหลงเชื่ออีกจำนวนมากเช่นกันค่ะ เรื่องการออมทองนะคะก็อยากจะเตือนและแนะนำคนที่อยากออมทองค่ะให้ไปออมทองที่ร้านทองที่เชื่อถือได้และมีหน้าร้านห้างทองต่างๆก็เหมือนกันที่เราจะซื้อทองนั่นแหละค่ะก็ให้ไปซื้อที่ร้านทองถึงแม้จะราคาสูงแต่มันก็คือราคาตามท้องตลาดอย่าเห็นแก่ของถูกค่ะเป็นตรรกะง่ายๆนะคะที่คนมักไม่ทำตามซึ่งก็เกิดความเสียหายเยอะมากเช่นกันค่ะจริงอยู่นะคะที่ว่าแรกๆก็ได้จริงแต่เมื่อมีคนร่วมลงทุนจำนวนมากจำนวนเงินก็มากตามค่ะแล้วเป็นการลงทุนแบบหมุนเวียนเอาของคนใหม่ไปจ่ายให้กับคนเก่าพอเริ่มหมุนไม่ทันนะคะและเห็นเงินเยอะขึ้นแม่ทีมก็อาจโลภมากล้มวงหอบเงินหนีไปใช้ชีวิตต่างประเทศค่ะส่วนใหญ่นะคะคนที่เป็นแม่ทีมค่ะก็มักจะใช้ความไว้ใจเป็นแม่ค้าออนไลน์สร้างโปรไฟล์ที่น่าเชื่อถือได้แต่แฝงไปด้วยวิญญาณของมิจฉาชีพค่ะปัจจุบันนะคะมิจฉาชีพก็มีหลายรูปแบบด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นชวนทำงานออนไลน์ขายของออนไลน์แบบไม่สต็อกสินค้าถ้ามีการให้แอดไลน์ไปคุยเพิ่มเติมและชวนเข้ากลุ่มไลน์อย่าหลงไปคุยยาวค่ะเพราะเราจะตกเป็นเหยื่อได้โดยง่ายนั่นเองค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ